สวัสดีครับ ก็กลับมาทักทายกันอีกนะครับสำหรับ การ สร้างสื่อออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาทำการเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างใบงานนะครับ episode 2ด้วย เว็บไซต์ liveworksheet.com นะครับ ก็ เราก็เปิดเว็บขึ้นมานะครับเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วเราก็พิมพ์คำว่า liveworksheet เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำการล็อกอินนะครับเข้าไป นะฮะ เหมือนเดิมที่เราสมัครนะครับ เราก็ ล็อกอินเข้ามานะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะ มาทำการสร้างใบงานของตัวเองนะครับ ซึ่ง วันนี้เราก็จะสร้างแบบง่ายๆนะครับ ใบงานนี้นะครับจะมีทั้ง มีการกรอกข้อมูลลงไป นะครับ โดยที่ข้อมูลนั้นไม่ได้เป็นคำตอบนะครับ แค่ต้องการรับข้อมูลเฉยๆ นะครับ กับการเลือก เป็นแบบ ติ๊กนะครับ ก็เรียกว่าแบบทำการเลือกตอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะสร้างกันยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ไปที่ Make Interactive Workbook นะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราไปที่สร้าง Workbook ก่อนนะครับ ก็คือผมมีใบงานวิชาสุขศึกษานะครับ สุขศึกษา ผมก็สร้าง New Workbook ขึ้นมานะครับก่อน อันนี้คุณครูสามารถที่จะสร้างปกได้ด้วยนะครับ อัปโหลดปกขึ้นมาทำกับ PowerPoint แล้วก็อัปโหลดเป็น PDF ขึ้นมาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณครูก็ ไปที่ Make Interactive นะครับ Interactive Worksheet นะครับ แล้วก็ Get Start นะครับ ตรงนี้นะครับ step 1ก็บอกว่า Upload your worksheet ให้เราทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นมา ซึ่งไฟล์ format ที่ระบบรับก็คือไฟล์ PDF PNG นี่เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ JPEG แล้วก็เป็น PNG นะครับ ห้ามเกิน 5 เมกะไบต์นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ผมเก็บไว้ที่ My Document นะครับ ตัว นี้นะฮะ แล้วก็อัปโหลดครับ ตัวใบงานนะครับใบความรู้ นะครับแบบทดสอบของเราก็จะขึ้นมานะครับขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Live Worksheet ด้วยเพราะว่าเราใช้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ฟรีเราก็จ่ายตังค์เป็นรายเดือนรายปีก็ได้นะครับ อันนั้นแต่ว่าช่วงนี้เรา ใช้ฟรีไปก่อนนะครับ ซึ่งมาขอแนะนำนะครับในส่วนของ การใช้งานนะครับ จริงๆมันมี วิธีการใช้งานเราต้องไปดูวิดีโอนะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆวันนี้ง่ายๆนะครับ ก็ ไม่ต้องไปเปิดดูนะครับเดี๋ยวผม จะทำให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเราเมนู edit ก็คือแก้ไข ตัวนี้นะครับเป็นเมนูของ preview ก็คือหลังจากที่เราสร้างเสร็จนะครับ มันจะ preview ให้เราดูว่าเวลาที่เราไปใช้จริงอ่ะมีหน้าตาแบบไหนนะครับอันนี้เป็น save ก็คือเก็บไว้นะครับแล้วก็ discard ตัวนี้นะครับยกเลิกนะครับ ตัวนี้ update background document นะครับเราใส่ background ของเอกสารก็ได้นะครับอันนี้ คือเป็นเมนูที่เราจะมาใช้กัน แต่จริงๆแล้ว ยังมีข้อความอื่นนะครับข้อมูลอื่น อีกนิดนึงนะครับ นะครับก่อนอื่นเราก็ลากเหมือนกับการ วันที่นะครับถ้าเป็นการใส่ข้อมูล นะครับเราก็ใส่วันที่ นะครับกรอกข้อมูลลงไป ทำก็คือเอาเมาส์ลากวางเลยนะครับ เดือนนะครับก็ ถ้ามันให้มันเท่ากันนะครับ เราสามารถคลิกนะครับให้เป็นเครื่องหมาย นะครับมันก็จะยากนิดนึงนะฮะ ถ้าเป็น ตัวนี้ฮะ ผม ใช้ถ้าเป็นเล็กๆนะครับทำได้ง่ายๆ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ไอตัวใหญ่เนี่ยนะครับ กดยากมากนะครับ ที่จะเลื่อนนะฮะ ต้องให้เป็นเครื่องหมาย อันนี้ผมก็ถ้างั้นผมก็ลากขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะครับ โอเคผมจะกดตัว ลูกศรไอตัวนี้ นะครับลูกศรขึ้นมานิดนึงนะครับพศ นะครับพศก็ ลากเข้าไปนะครับมันอาจจะ ไม่ work เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ ลากขึ้นมานะครับ ใครที่ต้องการ ความสวยงามก็โอเค ชื่อนักเรียนนะครับใส่เข้าไป อันนี้เราใช้เป็นการลากวางเลยครับ ลากวาง วันนี้เอาแบบง่ายๆนะครับเลขที่ชั้น ก็คือ เราสามารถกรอกให้ตัวนี้เป็นข้อมูลที่ EP 1 เนี่ยนะครับเอาง่ายๆก็คือแค่เป็นการนักเรียนกรอกข้อมูลเป็นใบงานเหมือนกับนักเรียนเขียนตอบนะครับเป็นใบงานที่เราส่งไป on hand นะครับ hand นะฮะ โอเค ต่อไปครับ แล้วตัวนี้แหละนะครับตัวนี้ ตอนนี้เราใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ให้ทำการติ๊กถูกนะครับ เราก็สามารถใส่เหมือนกัน แต่ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เราจะต้องพิมพ์ว่านะครับ เราจะต้องพิมพ์คำว่า tick tick แล้วก็ตอบ yes นะครับ tick yes นะครับ คือจริงๆ คือให้ตอบเลือกตอบธรรมดา ไม่ได้เฉลยคำตอบนะครับ อันนี้เผื่อหลายๆคน แต่ว่าถ้าใครที่จะเฉลยคำตอบในนี้ก็ได้ แต่อันนี้ผมขอเอาตัวนี้หมดเลย ก็คือแค่ให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ทำการคัดลอกนะครับ Ctrl C เลยนะฮะ Ctrl C อันนี้คือเอาง่ายๆก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลายคนที่เข้ามานะครับ ดูยากแล้วก็เบื่อน่าเบื่อนะครับก๊อปเลยครับ แล้วก็วางแล้วก็คลิกเป็นลูกศรนะครับทำเป็นลูกศร ให้เป็นลูกศรแบบนี้นะครับ ทุกข้อเลยนะครับ ต้องการจะให้เป็นลูกศรแฉกนะครับ แล้วก็วางนะครับนี่แหละครับ ถ้าไม่เป็นลูกศรก็ลากลำบากเนาะเดี๋ยวผมขอ Ctrl V ก่อนบางทีมันมีก็มีข้อจำกัด บางคนก็อาจจะไม่มีข้อจำกัดเหมือนกับผมนะครับ ผมก็มันไม่ขึ้นลูกศรให้นะครับ ก็ลำบากสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ขึ้นละ โอเคนะครับลูกศรต่ออันนี้คือเป็นการรับข้อมูลอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการเฉลยจริงๆ จะมีลึกกว่านี้ก็คือจะมีแบบติ๊กลงไปแล้วก็มันเฉลยในตัวได้เลยนะครับ แต่อันนี้ครูไปตรวจคำตอบเองนะฮะ คือมันจะส่งไปที่คุณครูอีเมลของคุณครู แล้วก็คุณครูตรวจคำตอบ อันนี้คือง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็กรอกลงไปนะครับ อาจจะบางคนอาจจะกรอกแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ 2-3 บรรทัดก็คลุมลงไปเลยนะครับ คลุมลงไปเลย แล้วเราก็พิมพ์นะครับ ให้เด็กพิมพ์นะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือใบงาน แล้วเราก็ลอง preview ดูนะครับ preview ดูแล้วก็พิมพ์ลงไป วันที่นะครับ 12 สิงหาคม วันแม่นะครับ 2564 นะครับ ชื่อเด็กชายแดงแรงฤทธิ์เลขที่ 1 ชั้นม.1/2 นะครับ ตรงนี้เราบอกว่ายื่นแบบเขาบอกว่านักเรียนปฏิบัติ อันนี้ผมขอเลื่อนเลยนะครับ มันไม่เกี่ยวทำแล้วก็ถ้าเราว่าข้อนี้ถูกต้องคลิกถูก หรือว่าไม่ถูกต้องเราก็คลิกตัวนี้ถูกนะครับ นี่เป็นคำตอบที่เราเรียกว่าคุณครูไปตรวจเอง แล้วก็ส่วนที่ตรงนี้ก็คุณครูพิมพ์เอง นักเรียนพิมพ์กรอกเข้าไป หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็ให้นักเรียนคลิกตรงนี้ฮะ finish นะครับนะครับ ได้ศูนย์นะครับ มันจะขึ้นศูนย์ที่ครูนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้เฉลย แต่ว่าครูจะไปเฉลยเอง เดี๋ยวในส่วนของถ้าเฉลยและได้คะแนนเลย เดี๋ยวเราจะมาเป็น episode อื่นๆอีกนะครับ ซึ่งผมจะให้เพื่อนครูนะครับได้นำไปใช้กันนะครับ อันนี้เอา episode แรกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ save ครับ save ในแบบนี้นะครับ ก็บอกว่า would you like to share your worksheet together we are better teachers นะครับ ก็คือเขาบอกว่าคุณจะแชร์ worksheet นี้นะครับกับครูคนอื่นได้ดีกว่า ดังนั้นก็ถามว่าจะแชร์หรือเปล่า ก็บอกว่า yes I want to share my worksheet with other teacher ก็คืออยากจะแชร์กับครูท่านอื่น ก็คลิกลงไป แต่ก็บอกว่า warning ก็คือคำเตือน sharing worksheet with are not your own creation scan paste นะครับ photo ตัวนี้นะครับ copy sable นะครับ download from internet นะครับ is a violation of the term ก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ ก็คือการที่เราแชร์ใบงานนะครับ ลงไปนะครับ ที่ไม่ใช่ใบงานที่เราทำเองนะครับ มันอาจจะติดลิขสิทธิ์นิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่า you must save them as private ก็คือให้เรา เก็บไว้คนเดียวดีกว่านะครับ เก็บไว้คนเดียวดีกว่า แล้วใบงานตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเก็บไว้ได้แค่ 30 worksheet เท่านั้นที่เป็น private นะครับ ถ้าเราอยากจะเก็บไว้นานๆ เราต้อง เขาเรียกว่า เราจะต้องมีการ ซื้อลิขสิทธิ์นะครับ แต่อันนี้ผมก็ ลองเอามา ใช้ก็คือ no I want to keep it private นะครับ ผมจะเก็บไว้คนเดียว นะครับ แล้วก็บอกว่า ใบงาน นะครับ ใบงาน วิชาสุขศึกษา ม.1 หน่วย ที่ 8 นะครับ เซฟนะครับ แล้วทีนี้เราก็ส่งตัวนี้นะครับ copy link ตัวนี้นะครับ ไปให้กับนักเรียนนะครับ copy ลงไป นะครับ copy นะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl C แล้วก็ส่งเข้าไป นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าการสมัครนะครับ ใช้งานเราใช้งานไปแล้วนะครับ สมัครแล้วก็ใช้งานเกี่ยวกับเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ liveworksheet.com นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการ สร้างแบบอีกแบบหนึ่งใน episode ต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามและก็กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ